ครับมาต่อกันด้วยการให้อาหารปลานะครับ อาหารปลาของเรายังเป็นเม็ดเล็กอยู่นะครับ เพราะว่าปลาเรามีหลากหลายทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก มันกินได้หมดนะครับ นี่ครับอาหารปลาสูตรนี้นะครับ ในบ่อเรานะครับ ไปดูนะครับ หลังจากที่เรา นั่นมันจะเข้ามากินไหมนะครับ ผมน้ำมันแห้งลงไปเยอะนะครับ ครับตอนนี้ปลาเริ่มมาแล้วครับผม เข้ามากินอาหารแล้วครับ โรงเรียนเราก็จะมีครบวงจรนะครับผม มีเห็ด มีผัก มีปลาแล้วตอนนี้ เมื่อก่อนก็จะมีแต่ปลานะครับ พอเข้าสู่หน้าหนาวก็ ครบวงจรแล้ว มาแล้วครับปลา โอ้โห กลุ่มปลาตะเพียนครับกินเร็วมาก เริ่มเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะหว่านเรื่อยๆครับ นู่นครับไกลๆก็มาแล้ว ตัวใหญ่ก็เข้ามาตัวเล็กก็เข้ามา อันนี้ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาหมอหรือปลาช่อนปลาช่อนตัวเล็กๆ ปลาช่อนมันก็มาตามธรรมชาติ ปลาอยู่ใต้น้ำเยอะ ปลานิลมาแล้วครับกลุ่มปลานิลปลาตะเพียน เข้ามาใกล้ๆฝั่งนะครับตรงนี้ เพราะอาหารมันจะเม็ดมันลอยเข้ามาฝั่ง นี่ครับอยู่กับพื้นดินเนี่ยใกล้ๆนะครับ ไม่ได้กลัวคนนะครับ โอ้โหดูครับ ฟังเสียงน้ำนะครับ ปลาเยอะนะครับ แต่ตัวไม่ค่อยโต เดี๋ยวจะหว่านอาหารอีก ชมปลาเพลินๆนะครับผม ครับ เข้ามาเรื่อยๆครับ ไม่ได้กลัวคนนะครับ อยู่ใกล้ๆผมนี่แหละ เช้าๆอย่างนี้ครับ นี่ครับดูใกล้ๆริมฝั่งนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารเม็ดใหญ่มาเพิ่มครับ ให้เขา ตัวใหญ่ๆหลากหลายเนี่ยนู่นนะครับทางนู้นก็มีครับ ยังไม่ได้เอากองฟางมาลง มันเป็นคอนโดปลา กองฟางกับขี้วัวขี้ควาย มาแล้วครับ เป็นกลุ่มเลยครับ กลุ่มนี้เยอะมาก เดี๋ยววานอาหารนี้ครับ เขามากินใกล้ๆเรานี่ โอ้โหสะออนบ่พี่น้อง นี่ครับปลาผม สุดยอดเลยครับ หลายครับ แทบจะขึ้นมากินบนบกเลยครับ ตัวประมาณเท่า2 นิ้วมือ ใหญ่กว่านี้ถึงจะ พอกินนะครับ ตอนนี้ยัง ตัวเล็กอยู่ โอ้เยอะมากๆ โอ้โหชนกัน ใช้ประโยชน์หลายอย่างครับ จัดงานมั่ง เสริมอาหารกลางวันเด็กด้วยนะครับ ได้ประโยชน์ไปด้วย นี่ครับ ใกล้ๆผมนี่นะครับผม จะเอาอาหารลงมาใกล้ๆ อ้าวนี่เลยลูกใกล้ๆฝั่งนี่แหละนี่นะฝั่งดินนี่ หว่านไปหลายๆที่นะครับ บางทีมันแย่งอาหารไม่เก่งมันก็ไม่ได้กิน แล้วก็ หว่านไปหลายๆที่ ชมเพลินๆครับ ตัวนั้นเหมือนมีแผลที่หาง โอ้โห เป็นไงครับเพื่อนๆ ดูแล้วมีความสุขนะครับ ชีวิตธรรมชาติ ของสัตว์ที่เขาอยู่ร่วมโลกมนุษย์กับเราเนี่ย เป็นอาหารให้เราได้ด้วยนะครับ ดูเพลิน ตาได้ด้วย นู่นแหละครับบ่อ กว้างประมาณ2 ไร่ นะครับ ปลามีหลายชนิดอยู่นะครับ ทั้งปลาเก่าและปลาที่ผมเอามาปล่อยใหม่ ก็มี ธรรมชาติ สวยงาม เป็นอาหารให้เราได้ด้วย ดูครับ ดูกลุ่มไกลๆนู่นครับ อีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ ช่วงหลังไม่เห็นปลาจีนเข้ามากินนะครับช่วงหลัง ปลาตะเพียนซะมากกว่า เขาคลอดลูกเองเพาะลูกเองนะครับ และกลุ่มที่มาปล่อยเพิ่มก็มีครับ โอ้โห ครับขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมรับฟังนะครับ วันนี้ก็ จากกันไปด้วย ปลาสวยๆเนี่ยครับปลาตะเพียน ฝูงใหญ่ของเราที่เลี้ยงไว้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวังคำ แฟมิลี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับกลับมาหาผมแล้ว